สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวันเก่าๆก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยา แม่น้องนดา กับยายเพ็ญ เลขของน้องคอปเตอร์นะครับ น้องคอปเตอร์ก็ตบเลขรถอีกแล้วนะครับ เน้น2ตัวหางเดียวในวันที่16 สิงหาคม67นะครับ ทะเบียนรถเพิ่นที่เป็นตัวใดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งมวลกับนนทิยาแบ่งปันมาให้ผมไม่ได้ไปนำผมมาจัดทำเป็นคลิปเพื่อว่าจะได้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสมาได้ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางของน้องคอปเตอร์นะคะ น้องคอปเตอร์นะคะ งวดนี้นะคะ งวดนี้ตีทะเบียนแล้วนะคะ เป็นทะเบียนรถเก๋งสีขาวแล้วก็บอกเป็นโตนะคะอาเพ่นซื้อไว้แล้วฝันดีฝันว่ามีคนเอาปลามาให้หลายนะคะ คิดว่าเลขน่าจะถูกแล้วเขาแล้วเป็นโตได้ไปเบิ้งไปชมน้ำกันเลยค่ะ
น้องเอก
โอ้ยพระเอกน้องคอปเตอร์โอ้
ป้าตุจามา ตุจามาแต่ไกลเลย
ย เพิ่นได้ยิน
มาแม่ เอาไว้เอาไว้เอาโอ้ไม่บ่เอา
ป้า
บ่เอาบ่เอามาพี่ มาพี่ นั่งนั่งสวัสดีครับก่อนสวัสดีคร
มาหวัดดี FC หน่อย
ก่อน
ับ
เพิ่นฝากตังค่านมมาให้ FC ไม่ประสงค์ออกนามอยู่กรุงเทพฝากตังมาให้ค่านมน้องคอปเตอร์500 บาท
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
<laughs> โอ้ยเนาะ ให้ FC โชคดีนำเด้อ
เก่ากีเก่ากีเก่า
สิบอกวันนี้บอ
เก่าออกความเก่า อันก็จังว่าอันพากันซื้ออัน ในเว็บไป
ค่ะ
บาดเดียน มาฝันว่า คืนที่สองอันหลังเลขออก ฝันว่า ผู้ชายคนหนึ่งว่าอย่าป๋าถิ่มเด้อว่าซั่น
อ๋อให้ตาม
อย่าป๋าหลานน้อยถิ่มเด้อว่าซั่น
อย่าป้าลานหน่อยทิมหมายถึงว่าให้ตามเนี่ยเนาะ
อ๋อจ้ะจ้ะ
ก็สิแม่น
อุ้ยคันออกวันนี้สิมีคนตามพ่อ90%มาเนาะเนาะ
อืมจ้า
ได้ยินว่าอากู้มันบ่ค่ะ
จ้าจ้า
แม่นกูมันอยู่อยู่นี่
ใครดอกคนมีมันกู้ให้ค่าเลขอยู่หนูบ่มีมันกู้เด้อ ไปหาเงินค่าเลขมาให้เพิ่นก่อน คือได้ยินเขาว่า ป้าเพิ่นมันบอกว่าน้องคอปเตอร์ว่า เพิ่นว่าน้องคอปเตอร์ตีทะเบียนรถมันบ่
เออนั่งลงตั้งลงนั่งลง
แม่นกันตัวเทียนที่เว้านั่นล่ะ อันเทียน ว่าไปซื้อในเว็บไปแล้ว7997
ค่ะ
ก็ว่าเออฮู้แล้วฮู้แล้วซื้อไว้แล้ว
ค่ะ
บาดนั้นผู้ชายเพิ่นว่า อย่าถิ่มน้องเด้อ ให้ตามแหม
จ้าให้ตาม
ก็เลยว่าเออแม่บ่ป๋าไปใส่ดอกบัดนี้นำคือเก่า บาดนี้ขึ้นรถมาก็มีผู้ชายเอาปลาไปให้
บอก จ้า
ปลาคอมีแต่ตัวใหญ่ ใส่ถุงไปให้ฮอดหน้าเฮียนเลย
ฝันดีแต่
ฟันดีเลยจ้ะ
อาเขียนไว้บ่เขียนเลขไว้บ่
เขียนก็ซื้อตัวนี้แล้วซื้อเก็ดเก่าแล้วต่อซื้อต่องวดเลยเขาพ่อเขาเปิดในเว็บแล้วก็ซื้อเลย
ซื้อ9779 ซื้อไว้เลยแล้วก็ปันมาคนเอาปลามาให้
แมน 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 เอามาให้อยู่หน้าพระกระตูเฮียนเลย ถุงบักย้าย
บ่หนูเห็นนั่นนะแม่เห็นป้าเพิ่นพวกหนูเขียนทะเบียนรถไว้เด้อพวกหนูลงรถมาแล้วว่า
เออ
น้องคอปเตอร์ตีทะเบียนรถเพิ่น
เมื่อวันศีลนั่น
ค่ะ
อันบัดนี้ก็เลยบอกอาเพิ่นว่า
เพิ่นอยากได้กุญแจรถ
มื้อนี้วันศีลที่อาบน้ำแล้วอั่นพาไปขอเบิ่งกันน่ะเขาสิให้บ่
ค่ะไปขอไสอ่ะ
บาดนี้เอาไปรถหกล้อ
ค่ะ
เขารูปตะเก้าเจ็ด ตัวอื่นเขาบ่รูป
อืม อืมอืมอืม
เขารูปตะเก้าเจ็ด
อืม
ยังว่าเรื่องว่าสิมางวดนี้ซั่นเด้ แต่ว่าอั่นบ่เพิ่นในใจก็ว่าสิซื้อ097 079เพราะว่าเอาป่ามาใส่คูบลงคูบมันปากมันก็ม่วนเนาะ
กูมาศูนย์เนาะจ้ะ
เขาจะซื้อ 097
สิยังไง
แม่น
097หรือ079
อ้ายอย่าไปเล่นนี่ลูก มาพี่มาพี่เออ เออเดาไม่ใจ ไปเบิ่งช้างน้อยหันษา
เพิ่นอยากได้กล้อง
ช้างน้อยหันษา
เพิ่นอยากได้กล้อง
บ่เล่นดิลูกบ่เล่นบ่เล่นไปไปเอาของเฮาไป
อัน นี้ของอาเพน
ไปเอาของเฮา ไปของเฮาไปเอาของ
อาเพ นซื้อไว้แล้ว
จุดจุดจุดเรามาหยาดกล่องพี่น้องเอ้ย
ซื้อ 7997ไปแล้ว
เรามาหยาดกล่อง
ซื้อไว้แล้วก็ฝันดีอยู่
79 97ป้าเพิ่นพวกหนูลงรถมาป้าเพิ่นว่าตีทะเบียนรถเพิ่นหนูก็เลยเขียนทะเบียนไว้ทะเบียน
แม่น เมื่อนออกไปหน้า
รถเก๋งคันสีขาว
แม่น
เป็น เพิ่นว่าทะเบียนเป็นก2กถกไก่ทอถุง697แต่มันก็ตัวเดียวกันกับอาฝันเนาะ
แม่นก็ตัวเดียวกันที่เอาซื้อไว้
บัวอยู่ใส่
ไปหน้าไปจังไดเพิ่นไปตีทะเบียนเนาะ
ออกไปหน้าไปถ่ายรูปเขาแปลงเขาขี่มอไซค์ไปน้ำอากับปู ไปหน้า
จ้า
เอาลงรถไว้เอาไปไว้เฮียนป้าแล่นไปเขาก็ไปตีป้ายทะเบียนเลย
ทะเบียนรถเก๋งบัดนี้บ่แม่นรถมอไซค์เด้อพี่น้อง
แม่น บ่แม่นมอไซค์ขี่รถเก๋ง
ก็ตัวเดียวกันก็อาซื้อไว้
แม่น
แต่ว่าเนี่ยเพิ่นก็เว้า97 97คือเก่าหนูว่าหนูสิตามบ่แม่นว่าสิตามดอกหนูซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว4ใบ
ก็เพราะว่าก็บอกว่าอยู่ถ้าลอตเตอรี่พญานั่นมานี่ก็สิอันจองไว้เพราะว่า ก็ลางเที่ยมันเป็นคือในความฝัน
อ๋อเพิ่นว่าอย่าป๋าทิม
แม่น
อย่าป๋าทิมร้านเด้อหมายถึงว่าให้ตามเลขร้านเนาะ
แม่น ก็สิจังสั่นเด้อ
เนาะความหมายหนูตีแบบนั้นเด้
นั่นล่ะบัดนี้ขึ้นรุดมา ก็บอกว่าในเมื่อนั้นก็บอกว่าเออแม่บ่ป๋าทิมดอกบัดนี้แม่สินำคือเก่า
จ้ะ
ตาม
บัดนี้ ขึ้นรุ่นมากก็เลยมาฝันว่ามีผู้ชายผู้หนึงเอาปลาไปให้ปลาคอ มีแต่ปลาคอ
ซื้อไว้แล้ว ซื้อไว้แล้วแม่นบ่
ซื้อไว้แล้ว
ซื้อไว้แล้วฝันว่าได้ปลามิแต่เพิ่นเอามาให้
เพิ่นเอามาให้ฮอดหน้าพระกระตูเฮียนเลย
ได้หลายบ่
ได้หลาย
น่ะ
เลขเขาแล้ว
เขาแล้วพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
เอา
เด้อจ้ะเด้อ
น้องเพิ่นตีทะเบียนรถนี่เป็นรถเก๋งเด้อค่ะรถเก๋งคันสีขาวเพิ่นไปแล้วนะคะตะกี้นี่เป็น2กไก่ทอถุง697นะคะเขาก็ตัดให้6 6 9 6 7 9 7นะคะส่วนนาเพ่นเพิ่นว่าเพิ่นซื้อไว้7997หลักร้อยเพิ่นจะเอาศูนย์ใส่นะคะเพิ่นว่าซื้อไว้แล้วฝันว่าคนเอาปลามาให้นะคะมีแต่ปลาช่อนนะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะตามเลขตัวเก่าว่าจะตามแต่ว่าร้านก็มาตีทะเบียนรถหกล้อกับ
เดี๋ยวมาตีทะเบียนอีกมันรูปทะเบียน6ล้ออีก 97
รถหกล้อกับ 79มาค่ะ นะคะก็ตัวเดียวกันรถเก๋งกับรถหกล้อทะเบียนเลขตัวเดียวกันนะคะตรงกันอีกเอ้า
มัน80 97 57แต่ว่าเขารูปเอาแต่97
น่ะ
ตัวอื่นเขาสิบ่นั่นเลย
สำคัญตรงเขารวมหันน่ะเนาะงวด21กับตีมอง 21งวด89กับตีมอง89งวดที่ผ่านมานี่
แม่น
ว่าหันออกเข้าติดตามคือเก่างวดนี้ก็ยังย้ำตัวเก่า
อยู่บ้านผู้ซื้อขึ้นเขาเจ้าก็ได้อยู่14 41
อาว่าเข็นรถแม่เนาะรถ
เข็นรถขึ้น
สู้ขึ้นนั่นแหม
613แม่
แม่นจ้ะ
อันที่ว่าสู้ขึ้นนั่นแหม
613ออก 14 หน้า
มันก็มาบนเนาะมากับบนเลย
641ซื้อ
บน
จ้ะ
641บัดนี้ก็เลยว่าแม่ยิ่งสองคนผู้ชายผู้หนึ่งซื้อ466 446 บัดบ่ตัดเลขสองตัว
จ้า
อันหมายว่าออก46เจ้ามือว่า
ของวันนี้ฝากไว้
เจ้าเป็นหยังคือว่าเอาสองตัวนี้
เพิ่นบอกเอายุ่นบ่
แม่น
จะมาบ่เอา
บ่เอา แต่41เพิ่นเจ้ามือเพิ่นบอกว่าอันเอาอาวคือบ่ตัดเนี่ย อันโอ้ยถ้าสิตัด40ซะก็สั่นลดลงเสียมันลดลงว่าสั่น ก็ว่าสู้ขึ้นอยู่แต่ว่าซื้อเลข3ตัวมันไปซื้อ641
จ้า เอาไหมเอาไหม วันนี้สิฟันหางเดียวได้มันบ่
แต่ว่างวดนี้นี่แหละสิย้ำน้ำตัวนี้ล่ะเบิ่ง
จะมาใกล้ๆใกล้ๆมือเลขออกก็เลขออกมือสองมือหนูสิมาตามอีกอยู่เพื่อหาฝันเห็นสามตัวแดงจริงๆ
วันนี้หนัก 97นะคะ
นะ อีแล้วว่าสิซื้อลอตเตอรี่ไว้ แต่ว่าถ้าพันนี้มา
มันจะมีบ่หั่นล่ะ
แม่น
มื้อนั้นหนูไปมันก็เบิดล่ะ
ซื้อในนั่นจังได
จ้ะ
ในเว็บ
ซื้อในกล่องสลาก
ได้
เอาสารพัดบ่
สลากพัด
เห็นบ่มื้อนั้นที่เขาไปง่ายเห็น0579เห็นบ่
จ้ะ
มันก็ออกออมสินบอกให้ลูกสาวซื้อไว้
579มันออกสามตัวนา
นอกข้างหน้า
อันบ่เลขออมสินออก
ที่ไปง่ายทะเบียนรถ
เอาที่นอกก่อน
ออก
จ้ะ
บัดนี้เลข3ตัวหน้าเขาซื้ออยู่กล่องสลากซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วเขาก็ได้อีกใบหนึ่ง
จ้ะ
ของหนูมันบ่ได้แม่บ่ได้สามตัวนา579เลขรถหนู
ซื้อตัวไทย
ไปซื้อตัดท้ายมันไปออกข้างหน้า
อันนี้เขาบัดนซื้ออันนั้นเนาะไปซื้อในปุ่นเขาเรียกได้ไหม
จ้าแม่
อยู่อันกองสลากไหม
สลากพัดมันเรียกได้
เขาเรียกได้เขาเขียนตัวเลขพิมพ์ลงไปเขาสิหาให้เลยแหม อันนี้ก็ว่าที่ซื้อของสันนี่นี่
ว่าหันนอนจากรอบได้ที่นี่
นอนรอบนึงแล้ว
โอ้เป็นตะวินให้กวยบักแห้ง
อัน ถ้าปานนั้นเขาก็ยังนอนเนี่ย
เคยตกอูวะ
บ่
หนูย่านตกขวดให้หน้าไปได้กวยไกลปานนั้น
มี แต่เขาตรวจลงอีก
ต้องมาความรุนแรงตัวนี้
นะ
ปิดไป
บอ
<laughs>
สู้อีกอยู่อ้าวพี่น้อง
สิว่าไว้ฟัง
สรุปคลิปนะคะ น้องคอปเตอร์ ตีทะเบียนงวดนี้ตีทะเบียนรถหกล้อกับรถเก๋งนะคะรถหกล้อกับเป็นเลขเดียวกันเนี่ยนะคะ รถ
เลขตัวเก่าอีก
เลขรถเก๋งนี่เป็น2กไก่ทอถุง697ตัดให้69 67 97นะคะอาเพี้ยนเพิ่นซื้อไว้แล้ว9779ข้างหน้าเพิ่นว่าเพิ่นเอาศูนย์ใส่เพิ่นฝันว่ามีคนเอาปลามาให้มีแตาปลาช่อนนะคะ จะตามเลขร้านคือเก่าคิดว่าจะตามอยู่แล้วยังมาตีทะเบียนโต ตัวเดียวกันอีกนะคะ
ซื้อไว้แล้วนั่นตรงกันอีก
เนาะตรงกันมาเลยว่าต้องซื้อหลายตัวนะเนี่ยซื้อตัว
ครับก็วางมา FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สาหลูเลขของน้องคอปเตอร์นะครับท่านรับเพิ่มไทยคลิปนี้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้องคอปเตอร์ตบทะเบียนรถอีกแล้ว เน้น2ตัวหางเดียวงวดวันที่16สิงหาคม67นะครับ ปกติทะเบียนรถ9ทะเบียนรถนะครับ697นะครับ นี่เลขทะเบียนรถนะครับ ตัดเป็น2ตัวก็เป็น69 67 97นะครับ เน้นที่97นะครับ เลขมาเลยชอบของยายเพ่นกับ เอาศูนย์ไซนะครับฝันว่าได้ป่า ป่ามามิตรป่าช่อนนะครับก็ตี097นะครับ ไปกับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางสื่อสารกิแบงของรัฐบาลก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงเสียได้ยินฟังแล้วนะครับสำหรับผมไทยคลิปนี้ขอตีเพียงซ้ำนี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ